นี่ท่าอะไรของเองเนี่ยหรือว่าไปลำแก้บนต้องเจอท่าไม่ตายข้าพลังเสาลี รีดให้เรียบน้ำยาปรับผ้านุ่มข้าก็มี นี่ รีบไป รีดหน้าเรียบเลยหน้าร้าน เอ้ยรีบเข้าไป เอาลุยมันจะตาย โอ้
เมื่อพรหมลิขิตบางครั้งของทั้งสองคนมาเจอกันนะคะ ความรักก็เกิดขึ้นไม่ว่าจะต่างชาติต่างศาสนาต่างเพศแต่พวกเขาก็รักกันค่ะ
ท่านทรงร่ำอะไรอย่างนี้ ท่านหมอขาวข้าขอซบหน่อยได้ไหม
ที่จริงอ่ะพี่มีอะไรจะบอก ลักทรัพย์เนี่ยต้องศาลอาญาแต่รักนะครับต้องศาลสัมภา
งั้นมาทำสองเจ็ดเจ็ดวรรคสองแล้วกันเนาะว่าในการกระทำการข่มขืนกระทำชำเรา สองเจ็ดเจ็ดวรรคสองจำไว้